สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับ นี้พี่ก็จะมาอธิบายในส่วนของ Event Dragon Boat Festival นะครับ หลายคนสงสัยมันคือ Event อะไรจริงๆมันคือ Event บ๊ะจ่างนะครับ อันนี้พี่เก็บไปแล้ว298เหรียญแล้วนะครับเหลืออีก2เหรียญก็เต็มแล้วครับ คือมันสามารถเก็บเหรียญได้จากไหนบ้างก็ได้จากเนื้อเรื่องหลัก side mission แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็ PVP นะครับ PVP พอดีพี่เล่นไปแล้วก็จะได้ประมาณอยู่ประมาณ10เหรียญนะถ้าเล่น PVP อ่ะแต่ถ้าเล่นเนื้อเรื่องก็สุ่มเหรียญเอาบางทีก็เหรียญเดียว9เหรียญก็มีเดี๋ยวสุ่มให้ดูแต่เนี้ย พอหลังจากพี่เล่นอีกรอบเนี่ยมันก็จะไม่มีแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะได้แล้ว2เหรียญ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนนี้ครับเรามา ฟาร์มหาเหรียญกันอีหัวประจางมาไหมเนี่ยวันนี้ แล้วทำไมกูลั่นสกอร์มาที่ 2.8 วะเนี่ย นี่นะครับหัวก็จะเหมือนบ๊ะจ่างนะครับ ใครไม่รู้จักบ๊ะจ่างลองพิมพ์ก็ได้ครับแต่ถ้าคนจีนที่ว่ามันต้องรู้นะ บ๊ะจ่างหน้าตาเป็นยังไง ต่อให้พี่ได้3นะครับมันก็นับรวมสูงสุดแค่300ต่อวันนะครับคล้ายๆอีเวนต์คริสต์มาสครับแต่อีเวนต์คริสต์มาสมันจะนับเหรียญน้อยกว่านะ ก็ยิงไป ยิงไปยิงไป ต่อให้ได้4ตัวนะครับแม่งแต่ maximum ต่อวันก็300เหรียญอยู่ดีครับ มีผลอะไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของการเล่นอีเวนต์นะครับเดี๋ยวก็จะมาสรุปให้ฟังแล้วกันว่าสายฟรีเล่นได้ถึงระดับไหนบ้าง อย่าง PVP ถ้าเราเล่นแต่ละรอบก็ได้ประมาณ10เหรียญนะที่พี่ลองเล่นลองนับดูเมื่อเช้านะอันนี้ได้2เห็นไหมครับ มี4ตัวก็ให้แค่2นะครับก็คือให้ maximum แค่ อยู่ที่เนี่ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมมี4นะครับดูดีๆเมื่อกี้298นะครับแต่มันนับให้แค่2นะครับ ก็คือวันหนึ่งรับได้แค่300เหรียญนะครับสังเกตนะทำไมพี่ถึงบอกว่าเป็นบ๊ะจ่างครับสังเกตนะครับ ไอ้ก้อนสามเหลี่ยมอะที่คนบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันคือก้อนบ๊ะจ่างที่มัดด้วยเชือกครับ เห็นไหมครับส่วนไอ้ตาสีแดงนั่นคือไข่แดงหรือไข่เค็มนะครับ ใครเคยกินไหมครับบ๊ะจ่างบ้านพี่ก็ขายนะเนี่ย มาในส่วนของ อ้าวแม่งรับได้เลยนี่หว่า ในส่วนของ ภารกิจ อีเวนต์นะครับก็จะมีนี่ครับเราสามารถมาดูได้นะ ว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าง login นี่คงไม่มีปัญหาได้ทุกคนแหละ spend gold นี่ถ้าใครไม่เผื่อทองก็ชิบหายกันเลยนะ ของพี่ก็ใช้ไปบ้างแล้วแหละ นี่ send fairy coin ไม่น่าจะมีปัญหาส่ง5วันก็ได้แล้วมันมีตั้ง10วันส่วนไอ้นี่ PVP น้องอาจจะต้องแบบสู้สู้ทุกวันนะ แต่ถ้าใครเล่นวันแรกไปก่อนก่อนอีเวนต์จะมาก็ต้องสู้เพิ่มอีก5นะครับส่วน FTG ขึ้นอยู่กับความขยันนะ มาดูของพี่ทำอะไรไปบ้างนะ FTG กูตันไปนะ <laughs> เหลือ Participate PVP นะครับแล้วก็โกใช้ไปแล้ว510ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะแล้วมาดู เหรียญในอีเวนต์แล้วกันสำหรับสายฟรีจะได้ประมาณเท่าไหร่บ้างเรามาดูกันนะครับไม่ใช่ดิต้องดูตรงนี้ นี่ครับแต่ให้เหมือนกันหมดเลยนะ50 70 80 100 120เรามานั่งนับกันครับอันเนี้ย200 300 420 420คูณ5ก็คือท้าทั้งหมดถ้าน้องทำครบน้องจะได้ทั้งหมด 2,100 เหรียญนะครับ อ่ะแล้วเรามานับวันต่อ วันหนึ่งได้300เหรียญนะครับ300เหรียญใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวต่อมี5อีเวนต์ใช่ไหม300เหรียญทั้งหมดพี่ไม่แน่ใจว่ามัน12หรือ14วันนี่แหละ ถ้ามันเลิกก่อนก็อาจจะลดลงไปหน่อยนะสมมุติถ้าพี่ตีเอาไป maximum เลย14วัน14วัน300เหรียญก็คือ น้องจะได้ทั้งหมด 4,200 เหรียญนะครับ 4,200 บวกอีก 2,100 ก็เป็น 6,300 นะครับแล้วเรามาดู ของรางวัลที่เปิดได้จากอีเวนต์นะครับเดี๋ยวเอาแม่งไปไหนเลยวะ ห่วย นี่ครับ ใช้ทีละ100นะครับแล้วเรามาดูนะครับ Milestone Reward มีดังนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับสายฟรีครับที่ว่าจะเปิดได้ถึง 1,200 เพราะอย่างที่พี่บอกนะครับ น้องได้แค่ 6,000 เท่าไหร่นะเดี๋ยว 6,300 เหรียญใช่ไหมครับ น้องจะเปิดได้แค่ถึงกล่องเนี่ยครับระดับ A แค่นั้นเอง6ชิ้นกับได้เพชรแล้วก็ได้รูปภาพนะครับ80ไม่ถึงนะครับถ้า80ตั้งแต่เนี่ยขึ้นไปครับ ซึ่งถ้าคนมีตังค์หน่อยก็ดอให้ถึง200ก็ได้ปืนนี้มาเลยนะ ไม่ต้องลุ้นด้วย แต่พี่ว่าคงเปลืองเยอะอยู่แหละ ก็ดู มันก็จะมีวัสดุดิบดีๆอยู่นะ แต่เนี้ยถามทำไมพี่ยังไม่รีบกดพี่รอเดี๋ยวกดวันสุดท้ายทีเดียวเลยครับ แนะนำว่า10ดอถ้ามันไม่ได้ลดราคาอะไรพี่แนะนำว่ากดทีละหนึ่งดีกว่าครับมันจะได้ของสุ่มดีกว่านะ จากการลองพี่เทียบกับการกด Advanced Chest อะ คือพี่เคยมือลั่นบ่อยไงมือลั่น10กูสังเกตนี่กดมานี่แบบ คือมันเหมือนนับเป็นมันไม่ได้นับตามแบบ สุ่มครั้งที่เราสุ่มนะมันนับตามแบบครั้งที่เรากดจังหวะนั้นนะถ้าเราจังหวะนั้นเรากด10แต่เป็นจังหวะที่ของไม่ดี drop ก็คือมัน จะเละเทะทั้งเซตเลยนะพี่เคยโดนแล้ว กูกดที่อันดีกว่าจริงๆยกเว้นว่าถ้ามันแบบเซต10ลดราคาเหมือนอีเวนต์อะไรตรุษจีนนั่นนะอันนั้นก็น่ากด10แต่ถ้าแบบมันกดราคาเท่ากันว่าน้องกดลองทีละอันลองเทียบดูแล้วกันอันเนี้ย แต่พี่ลองเทียบดูแล้วพี่มองว่ากดทีละอันมีโอกาสลุ้นได้ของดีกว่าเพราะมันจำนวนรอบการกดมันมากกว่าไง เทียบกับกดคือถ้าแบบสมมติใช่ไหม มันเทียบง่ายๆถ้ากดน้องกดรอบ10อะแล้วเกิดรอบนั้นเป็นรอบที่น้องมือขึ้นอะก็คือมันดีทั้งล็อตนะ แต่ถ้าน้องมือเกลือซึ่งส่วนใหญ่มันจะเกลือไง น้องมันก็จะเกลือทั้งล็อตเหมือนกันเหมือนพี่เคยโดนนะกดแบบ นิ้วสะกิดไปโดนไง คูณ10 Advanced Chest พอดีประมาณว่ากดไอ้แบบ คลิปไอฮีวิดีโอแล้วมันค้างแล้วพี่ก็กดเบิ้ลไงพอกดเบิ้ลปั๊บมันสังเกตครับตำแหน่งมันจะไปลงคูณ10พอดีนะ พี่เคยโดนไป2 ดีแล้ว แต่พี่ดูของที่ออกมานี่คือแม่ง 4-5 อันเป็นเงินสดอะครับ ก็คือกดเยอะๆมันไม่ค่อยจะโอเคนะในความเห็นพี่เพราะฉะนั้น ถ้าขยันกดหน่อยก็กดทีละอันแล้วกันเดี๋ยวยังไง ใกล้หมดอีเวนต์เดี๋ยวพี่ไปกดให้ดูแล้วกันทำคลิปกดให้ดู แต่พี่ก็ต้องกดเผื่อวันสองวันก่อนเผื่อมันหมด <laughs> เดี๋ยวกูงานเข้า นี่ไงอ๋อนี่มันมีบอกอยู่ นี่ครับ มี milestone ให้อะไรให้เอาเหรียญไปกดนะครับ ตุ่มความเกิดน่าจะเป็นคุกกี้ 9.87 โค 4.1 ตังโอ้โห 32.9 นะครับ ตังเยอะแน่ๆครับไม่ต้องกลัว sniper coil 6.5 machine gun 6.5 เท่ากัน gem 0.2 นะครับ component 8 random normal module เอามาทำบ้าเลยวะเนี่ย สรุปแม่งเปอร์เซ็นต์ออกรูปภาพยังมากกว่า gem อีกนะครับ โกเท่าไหร่วะมาดูกันโกซี มากกว่า gem 2เท่าอยู่นิดนึง มีแกเน็ตด้วยวะ HP 2.46 Hunter คูปอง 5.76 นะครับ ทุกๆ50 ดอล จะได้ Preparation Gem งั้นหรือเปล่าวะ เดี๋ยว อ๋อ ทุกๆ50 ดอลจะได้ Preparation Gem แน่ๆเลย ชัวร์หนึ่งอัน ก็คือน้องกดไปถึงขั้นที่50ครับ น้องต้องได้ Preparation Gem มาแน่ๆหนึ่งอันนะครับ อันนี้ก็ต้องรู้นะ ก็คือพูดง่ายๆครับ อีเวนต์นี้ก็ยังเป็นสำหรับสายเติมอยู่ดีนะ แต่ว่าก็ให้สายฟรีเล่นได้บ้างแหละ ไม่ถึงกับว่า จะใจไม้ไส้ละกรรมทีเดียว แล้วส่วนที่มันให้ก็จะมี gun skin นะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็แนะนำว่าถ้าเราจะซื้อเราก็ซื้อปืน gun skin ของตัวปืนที่เราใช้ยาวๆครับ ที่มันใช้ได้หลายด่านจะดีกว่า เพราะ เราจะได้ถือโชว์ได้ด้วยไง หรือไม่ก็เป็นพวกไอ้เนี้ย machine gun อะไรของมันก็ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ มันให้เฉพาะ เลื่อนหน่อยวะอ๋อ นี่ ส่วนใหญ่พี่ก็ซื้อเผื่อไว้ก่อนนะ เพราะว่าถามว่า ถ้าเป็นพวกปืนที่มันใช้ได้ยาวๆอ่ะ เราซื้อ gun skin ไว้เลยก็ได้ เราก็ซื้อของปืนสุดท้ายรอไว้เลยก็ได้ อย่างพี่ก็ซื้อรอนะ แต่นี้เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนมีปืนไหนบ้างมา นี่อาจจะรอสำหรับ F 2000 ไปเลยก็ได้ สวยดีเหมือนกันนะ F 2000 แม่งเทศกาลบ้าจ่าง <laughs> คิดดูแม่งปืนยังไม่มา แม่ง gun skin มาก่อนแล้วน้องลองคิดดูแล้วกัน MDR เอามาดู sniper บ้าง โอ้โห แม่ง ก็ลองดูครับ ส่วนแพ็กเกจนี่ก็อย่างที่บอกครับสำหรับสายเติมเห็นปะ คือแม่งอีเวนต์แต่ละอย่างมานี้ต้องมีสายเติมมีเอี่ยวอยู่แล้ว ถ้าจะได้ของดีๆก็ต้องเติมมา ก็จะเห็นนะครับ เติมก็ตามราคาที่เห็นเลย ส่วนใหญ่บางคนก็เติมเอาไอ้นี่มั้งไอ้อะไรวะ อวตารบ้างแหละ เอารูปบ้างแหละ อะไรเงี้ย แต่รูปพี่ว่าไม่ค่อยคุ้มอะไรนะ เอาอย่างอื่นเถอะ 1,850ก็น่าสนอยู่เหมือนกันนะ20 gem หรือไม่โอ้แต่ 7,000 ฝ่าไม่ไหวนะ10วินสีแดงกับอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วน S มั้งสุ่ม น้องที่ง่ายครับแม่งคือถ้าอยากได้ของดีๆก็ต้องเติมอะครับ แต่ถ้าเราสายฟรีเราไม่ซีเรียสมากเราก็ เอาเท่าที่ได้ก็อย่างที่พี่บอกครับก็จะได้ประมาณ ดอได้60ครั้ง เราก็ลุ้นเอาแล้วกันว่าจะมีโอกาสได้ของดีๆไหมนะ แต่ถ้าเป็นพี่ถามพี่กดทีละอันกูก็นั่งขยันกด60กว่ารอบไม่นานหรอกขนาดพี่ทำคลิป Advanced Chest พี่ใช่ไหมพี่ยังกดทีละอันเลย ของมันก็จะแบบไม่ค่อยเกลือมากนะเพราะว่า เน้นกดทีละครั้งเลยไอ้เกลือก็เกลือไป ไอ้โชคดีก็ขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่มันทำให้เราเกิดกดได้มากครั้งไงถ้าเรากด10ใช่ไหมเหมือนเรากดแค่5ครั้งเอง ถ้าเกิด5ครั้งมันเป็นจังหวะ เนี่ยมันเป็นจังหวะเอาของเกลือนี่คือน้องเกลือยกล็อตเลยนะ ฉะนั้นต้องระวังแบบ คือมันอยู่กับความเสี่ยงน้องเองว่าจะเอาแบบ เสี่ยงเกลือน้อยๆหรือเกลือเยอะๆก็แล้วแต่เนี่ยนะแล้วแต่ความชอบจะถามพี่พี่ก็กดทีละอันแหละ เพราะมันแบบล็อตนั้นออกชิ้นเดียวเกลือมันก็ไม่ซีเรียสใช่ป่ะแต่ถ้าน้องเราจังหวะนั้นกด10อ่ะ แล้วมันไปลงช่วงล็อกออกของเกลือหมดอ่ะ ร้องกรี๊ดเลยนะ พี่ที่โดนบ่อยนะแบบแม่งกดไปโดนไอเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ไอตรงเดี๋ยวนะที่ ไอ chest เนี่ยตำแหน่งมันจะลง10ดอพอดีไงเวลากดแบบ วิดีโอ chest อะแล้วแบบเวลาเราจะกดโอเคใช่ไหมมันจะตรงกันพอดีมันจะใครไปลองกดดู บางทีค้างพี่กดเบิ้ลไงแม่ง พอมันหายค้างปุ๊บมันมาลงตรง10ดอพอดีเป๊ะ พี่นี่เคยโดนไป2ทีแล้วครับนี่พี่ก็ใกล้จะทำคลิปใหม่แล้วนะ สุ่ม Advanced Chest อีกรอบ ซีซั่นนี้พี่น่าจะ เดี๋ยวนะ น่าจะได้เล่นไอ้นี่ถึงอยู่นะ 3,000 กว่าแต่ว่าต้องเล่นครบพอดีแหละไอ้นี่เล่นอย่างละรอบแค่นั้นเล่นรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว เราไม่เล่นซ้ำเลยนะอย่างที่จริงปืนทาพี่ก็มีนะแต่คือพี่จะเอาไอ้นี่ไง2 gem แล้วบวกที่ว่า ranking ไว้ด้วยก็ ranking ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ5นะ พี่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยคือมันมองได้2อย่างอะคือถ้ามันไม่โกงนะ มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างอะเพราะสุ่มเกรดคะแนนมันเห็นไหมมันจะมีเห็นไหมกลุ่มๆเนี่ยมันจะเกาะกันแล้วมันจะมีเห็นไหมโดดสุด400-500เป็นพันกว่ามันอยู่ไม่กี่คนหรอก ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมาแปลก น่าจะเป็นพวกโปรแกรมมั้งพวกใช้โปรแกรม เป็นแต่ว่าไม่ได้แจกจ่ายให้คนส่วนกลางใช้อะไรประมาณนี้แต่พี่ก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าพี่เล่นสายฟรีพี่แบบเล่นเอาฝีมืออยู่แล้วกูไม่เน้นซีเรียสใครจะโกงก็โกงไปเรื่องมัน ไม่เกี่ยวกับเราเราก็เล่นของเรา โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับอีเวนต์ Dragon Boat Festival นะครับ ก็เป็นไงครับก็อย่างที่อธิบายครับมันเป็น อีเวนต์ถามจะสำหรับสายฟรีซะทีเดียวไหมมันก็ให้เราสำหรับเก็บของได้ เผื่อใครดวงดีได้ Preparation Gem เยอะๆก็เปิดของได้ง่ายไวขึ้นนะ หรือได้ทองเพิ่มก็ยังดีอะไรเงี้ย ได้เงินสดก็ไม่ต้องคิดมากนะครับเรื่องปกติ <laughs> เจอกันทุกคนอยู่แล้วแหละพี่ว่า เดี๋ยวใกล้วันสุดท้ายเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเปิดให้ดูแล้วกันว่าเปิดแบบไหนมันดีกว่ากันใครก็ไปลอง test 10ดูนะแล้วก็ลองมาคอมเมนต์ใต้ล่างดู ส่วนของพี่ก็จะเล่นเปิดทีละอันนี่แหละให้น้องไล่ดูมาเลยว่ามันเป็นยังไง โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Event Dragon Boat Festival นะครับเป็นไงครับก็น่าจะพอเข้าใจวิธีการเล่นแล้วเนาะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีเกมอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเอามารีวิวให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ